ในหน่วยนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างไฟล์ Autorun ให้กับหนังสือ e-book เพื่อให้ง่ายต่อการนำไป write ลง ซี ดี เมื่อใส่ ซี ดี ไปแล้วไฟล์จะเล่นโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนแรกเมื่อเราทำหนังสือ e-book เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด package dot exe เพื่อสร้างไฟล์เป็น dot exe จากนั้นปิดโปรแกรม Desktop Author เปิดโฟลเดอร์ที่เราบันทึกงาน จะเห็นได้ว่า ชื่องานของเราคือ book เก้า มีสกุลไฟล์ dot exe คือ book เก้า dot exe เป็น application file จากนั้นวิธีการสร้างไฟล์ Autorun ให้เรากดเปิด Notepad ขึ้นมา พิมพ์ตามภาพ บรรทัดแรกจะเป็นวงเล็บสี่เหลี่ยม พิมพ์คำว่า Autorun และวงเล็บปิด บรรทัดที่สองจะเป็นคำสั่ง open เท่ากับตามด้วยชื่อของไฟล์ ebook ของเรา ในกรณีนี้คือ book เก้า dot exe จากนั้นให้ทำการเซฟไฟล์ Notepad ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับโฟลเดอร์ที่เราเซฟ ebook ไว้ ในกรณีนี้คือโฟลเดอร์ Autorun ตั้งชื่อไฟล์ว่า Autorun โดยใช้นามสกุล dot inf จากนั้นคลิก Save ปิด ปิด จะเห็นได้ว่ามีไฟล์เพิ่มขึ้นมาก็คือไฟล์ Autorun สกุลเป็น Setup Information จากนั้นเมื่อเราทำการ write ซี ดี ให้เรา write ตัว Autorun ไปใน ซี ดี ด้วย เมื่อใส่ ซี ดี ไปในเครื่องแล้ว โปรแกรม ebook ของเราจะสามารถเล่นได้โดยอัตโนมัติ